อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องมีตังค์กับปู่ถิต Channel นะคะ
Channel นะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมากินหมูกรอบทอดน้ำปลานะคะ เออหมูกรอบสิคะ
หมูทอดน้ำปลา
อ๋อ
สามชั้นทอดน้ำปลานะคะเพื่อนๆ
แล้วก็
แล้วก็อันนี้ส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า
อันนี้ซื้อเข้ามานะคะ
ส่วนอันนี้แม่ทำเองนะคะทุกคนทำมาเริ่มกินกันเลยค่ะ
มากินกันเลยค่ะ มากินปลาร้าก่อนนะ
ขอเริ่มด้วย เอ่อข้าวเหนียวก่อนนะทุกคน มันน่ากินมากๆเลย โอ๊ยอุ๊ยแม่ค่ะ มันติดแก้มพอดีเลย
อืม
มันติดแก้มเฉยอ่านี่ค่ะ
อืม
อืม
อร่อยไหมหมูทอดน้ำปลา
อร่อยมาก
กินกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ
อืม อันนี้นะ อร่อยมากๆเลย โอ้ อืม
อืม
ว้าย อร่อยมากเลยเพื่อนๆ
มากินด้วยกันนะคะส้มตำปูปลาร้าอร่อยมากตอนนี้แซ่บ
อันนี้นะคะหมูกรอบนะคะจะมีความกรอบ อร่อยมากนะคะ อืม แล้วก็หอมกระเทียมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม กุ้ง อืม หมูกรอบนี่นะคะก็จะมีความหอมกระเทียมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมไหมคะ
หอมมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ส้มตำเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
แซ่บมากอร่อยมาก อืมกินติดกระเทียมนะมีตังดู
โอ้โห
นี่ ดูนะ
ของหนูนี่นะคะ
อือหือ หอมกระเทียมอร่อยมากๆเลยอ่ะ
จุ๊งเหรอ
อืม
โอ้ไม่กล้าค่อยกินหอยเค็ม
อร่อยนะ
อืม
อร่อย อย่าลืมกดไลค์
กดติดตามกดแชร์มีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปกินต่อนะ
ย เดี๋ยวหนูขอกินไปขอไปกินกับพ่อแม่ก่อนนะเฮ้ยขอไปกินกับแม่ก่อนนะคะบ๊ายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.